สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะพาลงทงลงทาคือเก่าแหละค่ะพี่น้องหากินหาอยากมื้อนี้ลมแห้งแห้งเด้อค่ะพี่น้องคันลมแห้งจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะลมแห้งยายส่งก็มามื้อนี้ นี่ มีคนถามหายายส่งยายส่งหายไปไสปีนี้ยายส่งพ่วมว่างเพิ่นว่างอยู่ดอกแต่ว่ารถมาบ่ได้พอดีว่ามื้อนี้ตาทองเราหยุดมื้ออื่นเราสิไปฉีดวัคซีนมื้อนี้ยายส่งก็เลยมานำได้ ลุยเลยมันๆเลยเด้อยายส่งมื้อนี้
ขอบคุณค่ะ
จ้าไปลุยเลยยาย
สู้เยี่ยม
มามา
รักนะจุ๊บจุ๊บ
อุ้ยลมแห้งลมแห้ง
จ้า สู้เยี่ยมรักนะจุ๊บจุ๊บ
<laughs> สู้เด้อคนเดียวมื้อนี้ <laughs> อย่าลอยเด้อ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านสุขุสุคนครับ
มาลุ้น
แม่นหยังเฮ้ย
มาลุ้นตัวนี้
เอา ห่วยมันแม่นบ่นี่
เจ้าต้องหันมาทางผี
ผมย่านเป็นกีซ้อนอยู่เด้อนี่พี่น้อง เอ๊ะบ่แน่
เห็นบ่จีส่วนหรือจีโก นั่น
เฮ้อ
นั่น
ตัวแรกแหกหมานครับของมื้อนี้พี่น้อง
ตัวเหลืองอุ้ยหุย
เอา
นี่ เห็นบ่ เห็นบ่
มันบ่ชัดเจนปานใดพี่น้อง
เห็นบ่ เห็นบ่เห็นหยังให้ขอโทษขออภัยเด้อค่ะอยากได้ภาพนิ่ง
เอา ต้องจับขึ้นมามึงมัน แดดมันส่องครับพี่น้องเลยโอ
โอ้
้
นี่ อ่านแล้วตัวเล็กให้มา
สวยงามครับตัวแรกก็ได้กบง่ายเลยครับพี่น้อง
ไงงามๆ
เอา มันเจี๊ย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  แม่นหยังล่ะพี่น้องมานี่ สงสัยเขียดโม่ดินี่แบบนี้แม่นนี่หลีครับ เอาตัวที่สองครับ
เขียดอีโม
ลมหนาวเริ่มกลับมาอีกแล้วพี่น้อง วอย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 แล้วช่วงลมนี่ บ่ปานใดครับอากาศนี่ แต่ว่าหันลมหยุดนี่ติ คาดการณ์ว่าอากาศเย็นแน่นอนเอาได้อีกแล้วครับเขียดโม่ตัวที่สามครับ เอาดูแลรักษาสุขภาพกันสุขสุขคนเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ เป็นหยังเลยปลาตัวละพี่น้อง
โอ้
โขกโคมอู้ปลาดุกครับปลาดุกหน้า ปลาดุกหน้าปลาดุกหน้า ใสพอป่น โอ้ยพี่น้องล่ม บักสุดๆเลยครับ ฟ้าก็ครึ้ม สงสัยมื้อนี้ครึ้มอยู่หมดมื้อครับพี่น้องนี่ลักษณะนี่
หนาวจังหนาวจัง
อีก 2-3 มื้ออากาศเย็นแน่นอนครับ
หนาวต้อนรับปีใหม่
แม่นครับ
มาดูเขาไง อีกตัวหนึ่ง
เพิ่นบืนขึ้นมาพี่น้อง
จ้า
ปลาดุกครับปลาดุกน้อย นี่แดงจึงครึ่ง เอาเบิดครับ มันยังให้ห้องเอื้อนบักแห้ง
มา
ว่าหันผมข้าเอาอัน ยามองไปให้ยายส่งอยู่
เป็นหยัง
ถึงเงี้ยงปลาดุกพะนะ
โอ้ยคุณยายเอ้ยคุณยาย
เอาปลาคอครับ สงสัยมื้อนี้สิได้ปลาแล้วพี่น้อง กบนี่บ่แน่ใจครับมื้อนี้
ยังวะ
เพราะว่าไปเรื่อยๆครับหาไปเรื่อยๆ
เรื่อยๆโอ้ปลาคอยกระลาย เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อขั้วถือเด้อ
เดี๋ยว
นี่
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ย นี่
โอ้ปลาสลิดครับ
กล้าเข็ง
นะ โอ้ปลาเข็งครับปลา
โอ้ย
ดแม่นี่แม่
เอาเต็มปากเต็มคำ <laughs> อุ้ย
เราก็เห็น มันเห็นว่าท่านในสัตว์เจน
นี่
เพราะถ้าสัตว์เจนน่ะก็เป็นปลาเข็งเน้นปลาครับมื้อนี้
โอ้มือนี่มีแต่ป่า
บ่เป็นหยังบ่ได้ซีเรียสครับก็คือ2 มื้อ 3 มื้อนี่คือหาล่อให้ฟังทางทาตุ่มเพิ่นน้ำบกก็นี่ก่อน
อันนี้ก็มาหาขี้เล่มเด่นเชื่อ
ครับไปเรื่อยๆครับอันนี้เพิ่นก็หาแล้วครับนี่พุ่นเห็นบ่เพิ่งเด้อเพื่อง ยายเดือดกับยายส้มกับพุ่นละครับอยู่พุ่นละ
อะไรล่ะโอ้ปลาเข็งไง
แม่นางอีก ได้ฮะ
เข็งไงอีกวะ
จับเอาตัวเฮ้ย จับเอาจับเอา
นี่
โอ้ใส่นี่งามครับนี่ปลาเข็งหน้าครับปลาหมอนา
แม่พ่อปิ่งเลย
เห็นกบหรอบ่เฮ้ย ปลาคอล่ะครับกระจับจังสินานบ่มีพลาดครับ
ว่าแต่เฮ้ย
ปลาคออีกบ่เฮ้ย
อี
อุ้ย
พอ
ปลาเข็งครับ ใส่นี่ใส่สวยครับ
โอ้ พ่อแล้วเขาหาเปิ่งเขาหาปลาเข็งยังไงนี่
ปิ้งครับ
เนาะ
ขีบใส่เหียบใส่ตะเกียพ่อบ่ต้องใส่แนวอื่นครับ กินกับส้มตำ
ตำมะกัว
กินกับแจ่วพริกดิบเบียร์บักนาวสมๆอู
อุ้ยบักคอปลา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 
้
คอ
เอา
หอยหอยหอย
หอยบ่เอามือนี่
น่ะ
ครับ เน้นปลาเน้นปลา กบบ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวก็ได้อีกคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง คือบ่มัน
จัก
คือสิบ่ทันเพิ่นดอกครับพี่น้อง มึงเพิ่นเอาโลดนี่ เพิ่นเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกนี่
แม่นยังวะ
แม่นครับนี่เอาเพิ่นเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกแล้วเพิ่นก็สะน้ำเอา
ดูไปเลย
คือสิบ่ยั่งดอก มึงแล้วครับ ย้ายมานี่พี่น้อง ย้ายไปหม่องใหม่ พี่น้องเอ้ย ลม ให้ฟังเสียงลมแห้งๆชัดๆเลยพี่น้อง
ง่ายง่าย
โอ้ยย่างเลี้ยงแถวกันสายไล่ย้ายมองอีกครับ
ไปกบตอดมือตรวจมือ
นะ ย้ายมาหม่องใหม่แล้วครับ ลุ้นกันต่อครับผม
กบ ยายส่งของให้กบ
ฮ่าฮ่า เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว
นั่นบ่
ไม่ส่ง คือตัวเนี้ยโอ้ยเห็นอดตัวเฮ้ย
มา
ครับ เอาใจส่งค่อยๆเปิดออกครับ
เอา
ค่อยๆง่ายออก
อุ้ยเห็นตัว
ค่อยๆง่ายออกเรื่อยๆครับเรื่อยๆเรื่อยๆ เรื่อยๆ
โอ้
เรื่อยๆเรื่อยๆครับอู้ตัวงามครับ
หมาแล้วอยู่โอ้ตัวใหญ่
นี่
เอาหยุมขึ้นมาบัดนี้ พอแข็ง
ขาเหลืองอุยหุยเลยพี่น้องเอายายส่งหมานแล้วครับ ได้แล้วกบตัวแรกของยายส่งครับผม ได้บ่ได้บ่
ไหน
ได้บ่ท่านบ่
โอ้น่ะ
เชียงเอาไหม
นั่นโอ้
เฮ้ยโอ
โอ้้
ได้แล้วครับได้แล้ว
โอ้ยายเลิศเขียดหมู
อ้าว มื้อนี้ฉายเดียวครับ
สายเดียว
มื้อนี้เป็นโสดพะนะว่า
จู
ถุงมือก็บ่เห็น
มันสาวเจยพ่ออีหยังมันนี่พี่น้อง พ่อไงคือกันครับ โอ้ไงเขียดโม่พี่น้อง จับขึ้นมาเลยครับ
เป็นหมูนี่ ไปโดนบ่ได้
นี่ ลีลาบ่ได้นะครับนี่จับเขียดโม่นี่ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอ็ดอีหมูเขาง่าย เป็นหมูเขาง่าย โอ้ ก็เห็นหัวคุณ
เขียดโม่ครับ เห็นโตแล้ว นี่ เอาเก็บเล็กผสมหน่อยไปเรื่อยๆครับผม
รถไปทาง
<laughs> ได้บ่เฮ้ย เรียบร้อย
ลงมา
ลงน้ำครับเรียบร้อยเลยมานี่พี่น้อง
ลอยลงมา
คุบคุบปั๊บ เรียบร้อย ได้แท้มานี่บ่พลาดครับ
นี่
เฮ้ย
ใหญ่มันด่า
เป็นหยัง
โอ้ไม่ได้เหี่ยว้
โอ ยายเหลือได้แมงดาเจ้ส่ง
งุ่มเลยแมงดา
มัน เอา บอกถึงปนพ่อได้ปนแล้วครับได้ปลาได้เขียดได้กบแน่แล้วล่ะครับแต่ละคนก็ได้มือนี่ อาจสิปริมาณอาจสิบ่ได้หลาย ซ้ำทุกมือที่หามาล่ะพี่น้องมือนี่ ได้แล้วบ่เฮ้ย
มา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 
ได้แล้วบ่เฮ้ย
กรุบกรุบกรุบ
เอา นี่กบของแท้ครับพี่น้อง
นี่
เอาหญ้าออกอีกให้ผมนะ
เอา
เฮ้ยมันสิ
บ่มีบ
เอาจับครับ
เผาก่อน อย่ามันติดนี้บ่แม่นหยังดอก
<laughs> ของหายากอยู่ กบนี่เป็นบางพื้นที่เด้อพี่น้อง บางพื้นที่ก็หลายครับ
อธิบายให้เพิ่นฟังแหน่เป็นหยังกบยังบ่เต้น
อ๋ออากาศมันหนาว ง่ายๆครับสั้นๆ
กบมันใกล้สิถึงฤดูเขาไง
แม่นครับ
จำศีลกบมันบ่ค่อยเต้นปานใดค่ะ เพิ่นจะว่าแต่เอากบเลี้ยงมานี่กบเลี้ยงแฮ่งแต่หาวเด้อคันแม่นกบเลี้ยงบ่อยู่ซื่อๆ
ครับ <laughs> บ่เฮ็ดครับ เราไม่จัดฉากด้วยจรรยาบรรณของสื่อ เฮาก็ถือว่าเป็นสื่อ
หากินใช้แรงงานพลังงานจริงค่ะ
แม่นครับ
โอ้ย
อ้าวบ่ได้ว่ากัน เขียดโม่ครับ
เห็ดโม่คุกขี้ตม
แม่หนังแม่หนัง
โอ้โอ้น่ะเขียนโม่พี่
กบมือเขียดโม่
นี่
อ้าว
จับตัวหนึ่งไว้แล้วมาพออีกตัวหนึ่ง
มันก็นะฮะมีอีก แม่หนัง
นี่ ไงกบเนาะหอยเขาไง
<laughs> จะเลยได้หยัง
กบเดี๋ยวอย่าจับผ่ากล่องตัวนี้ก่อน
ฮะ
ผ่ากล่องเจ้าก่อน
นะ
อ้าว
ของเฮาทายไปก่อนเลยดิสัน
จับไปจับไป
เดี๋ยวโอ้ย
มาแล้ว
มาเลยเด้อพี่
กบแต้มที่เท่าไรยายเลิศ
แต้มที่สองบ่
2 3
สอง
น่ะ
เออ
เอา
หมา ต้องทำงานให้คุณยายนํค่ะพี่น้อง
ไปจังได๋
มึงเบื้องหลังของยายน้ำครับหลักๆมื้อนี้ก็สิ เป็นภาพเก็บบรรยากาศ เป็นส่วนหลายครับพี่น้อง
ไปแล้วไปทางไหนล่ะ
หลักๆเลย
เห็นมาพี่ว่ามัน แล้วหาบ่ได้บ่ได้ไป
เอามาในมาที่ของสาวเจ้ยครับผม เขียดโม่ครับ
บุบมับเลย
ไอ้บ่ไง
ยายส่งเก็บเข่าน้ำครับเอาเข่าไปไก่ นี่เป็นผลพลอยได้ครับ พอยังเอาเบิร์ดครับนี่ตามคอนเซปต์ <laughs>
นอนข้างน้ำเลย
นะ
นอนเลียน้ำ
ใส่ผมคือไปเห็นตัวกบโอ้นี่เห็นแล้วพี่น้อง นี่ครับ
เอา
เอาจับครับ
จับดิ
สวยงาม
นี่ห้อยเบิ่งห้อย งอนแงนงอนแงน พี่น้องเคหมูไม่ไง ดุดติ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 ด
ตัวงามครับเขียดโม่ตัวนี้
กำลังสิทำไง
บ่เฮ็ดดอกแบบนี้พี่น้อง
นี่ถอยๆอันนี้
แบบนี้มืออื่นเพิ่นกระโดดแล้วเอาใบไม้ออกให้ผมนะ
น่ะ โอ้ย
ใบไม้อยู่หลังเพิ่นแหม ผมสิเก็บภาพนิ่ง
จะเมียนดิ ทำไมกบถึงไม่เต้นเพิ่นสิว่าจังสี่ กบ
เอาจับเอาครับ
หน้านี่บ่ค่อยดื้อปานใดดอก
กบหน้าครับ
เห็นหมอเนี่ยแจ๊กเลย โอ้สุดยอดเลยเบิ่งห้อย นี่ ห้อยนัง
ห้อยนางเพิ่นครับ
เฮ็ดได้ยัง
ได้แล้วครับ โอ้ยชัวสิกดกล่องในแต่ละเทื่อพี่น้อง
รหัสหลอกหลายอะพูด ว่าจะตั้ง12โต๊ะ
<laughs> เขียนไปคลิก หลายโพดพี่น้องครับ ก็คือกินก็เป็นบางพื้นที่แหละครับทั้งพวกผมนี่เพิ่นบ่กินครับ
บ่กินเลย
แม่นครับ
ออกจากเอาไปตัวเด็กหน่อยได้อยู่
แม่นแต่ก็บ่ว่ากันครับวัฒนธรรมการกินแล้วแต่พื้นที่
ปิ้งแก่สร้าง
ไม่เป็นไร
แก่สร้างแก่กีตาร์สวดแก่กีตาร์ดูน
อ๋อ เอาง่ายๆก็แก้สร้างกันแหละ ปลาคอ สุดยอด กบครับกบกบงุ้ม งุ้มบับเลย นี
นี่่
เยียบ
ตัวบ่ค่อยไงปานใดหรอก
แมนครับตัวพ่องาม เป็นจังได
หมดสิได้ ข้างมันเบิ่งหมดสิได้
ตัวตรงครับตัวตรงคุ้มเอาตามบักโดนพี่ ห้อยคุ้มเอาอ่ะ พี่ครับ นี่ อ้างอ้าง นี่ครับได้อีกแล้วครับพี่น้อง
ไห้
นี่ ตัวงามอยู่ โอ้ยอย่าจับขาด้วยครับมันหลุดมือ อ๋อได้แน่อยู่ครับ
ได้แน่อยู่ อันสิบอกให้ฟังเรื่องไอ้กบขากุดหมู่บ้านปล่อยแล้วพี่น้องก็แนมในแน่นี่ก็บ่เห็นเนาะก็ไปแนมในกล่องในพ่อตัดต่อแล้วเรียบร้อยเอ้าพอเห็นปล่อยคลิปออกไปอุ้ย กบขากุดตัวนี่สงสัยสิรถเกี่ยวเหยียบ
ปล่อย พวกเราไปปล่อยลงสาอัน ของตันตาท่องครับ เอาไปปล่อยกบตัวมือบ้านนี่
ตาทองสายใจตูด
แมน สะยายโตด ใส่ยายส่ง ได้อีกแล้วครับนาน ตัวงาม
ได้จักโตละ
สามแล้วมั้ง
บ่
สามตัวแล้วครับยายส่งพ่อปนแล้วครับ ป่าเราก็ได้แน่อยู่ ห่วย ยายเลิศกลับแล้วบ่เฮ้ย
แล้วหาล่ะ
กลับก้อนหมู่แล้วพี่น้องยายเลิศ ไปนั่งรออยู่รถแล้วกำลังย่างไปอยู่พุ่นตอนนี้ก็ กำลังสิเที่ยงแล้วครับ ใกล้สิเที่ยงแล้วอีก10 นาทีก็เที่ยงแล้วก็สิพากันขึ้นแล้วล่ะครับนี่ เสร็จสิ้นภารกิจไปอีกวันครับผม
แล้วพอแล้วบ่ได้กินได้ยากค่ะพี่น้อง
ล้างเครื่องไม้เรื่องเครื่องมือล้างกบล้างปลาแล้วครับ มายกขึ้นให้พี่น้องมึงนี่ ใส่อันนี้ปลาครับ นี่
ตำนี้กับพ่อปุนพ่อผิว นี่ ไปละค่ะพี่น้องจบคลิปไปเพียงส่ำนี้แหละไปงานแล้วขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องลมแห้งหลายๆลมแห้งโพดลมสิเขาไม่กับโพดลาไปก่อนครับพอกันไม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ลมแห้ง